กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะ คือว่ามื้อนี้แม่สมหวังมีข่าวดีสิมาบอก <laughs> สิมี FC มาเยี่ยมยามเนาะ FC เพิ่นมาแต่ฝั่งไทย โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ป้า สบายดี อันนี้บ่ FC มาแต่ฝั่งไทยนะ
อันนี้วะทุกคน อันนี้วะ FC
ป้า อย่าคือพ่อเจ้าได้ชมมา
สบายดี
เป็นพ่อข่อยอยู่วันนี้นะ
ไปยืนเฮียงกันมึงดูแม่นอยู่บ่เนี่ย เบิ่งปีหน้ามาหา FC ก่อนให้จักบาทหนึ่ง
ไปใส่มานี่
ฮะ พาเพิ่นรอ
แม่สมหวังก็เปิดช่องบ่เฮิงปานใดก็มี FC มาหาถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คิดฮอดผู้เฒ่าเนาะ อันใดเป็นอันใดกันได้
สบายดีเด้ออ้าย
สบายดี สบายดีเด้อ
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวครับผม
อ๋อ
เขากินน้ำแล้วบ่ เพิ่นก็
เพิ่นก็เขินๆ เนาะ
เดี๋ยวไปตัดออกก็ได้เนาะ บางส่วนเนาะ
เลย
เพิ่นก็ขี้เล่นขนาด
โอ้ลมมีเสน่ห์ แล้วเขาเชิญ
เออ มาห่มพี่แล้วเฮ้ย
นี่แหละเฮือนกะ
นั่งข้างในสิ
หลังบ่งามคือเฮือนเจ้าดอก
ตามวงเวียนปุ๊บ เฮาก็
โดย เลี้ยวกำซ้าย
ฝาก FC ได้บอกทาง
โดย
พอเฮาไอ้เข้าออกจากด่าน ตม. มาประมาณสัก 3 กิโลกว่าๆ เนี่ยมันจะถึง โดย ไอ้วงเวียนไดโนเสาร์ เฮาก็ออกขวามาตามไอ้วิธีขับรถทาง สปป. ลาวเฮาเนาะ
โดย แม่น
ก็ออกขวา ขวา แล้วก็ขวายาวอย่างเดียวเลยก็
โดย
แล้วก็ตรงยาว ถึงวงเวียนไดโนเสาร์ก็มานิดเดียวก็ปึ๊บมาเลยนะ
โดย ก็คือสื่อ
จำไว้เด้อ FC ผู้ใดก็ได้
โดย
โดย
เนาะ ถ้าอยากมาหาสาวสมหวังอีกเนาะ
ออกจากนั้น ออกจากวงเวียนแล้วก็มา 30 หลักกันเนาะ
โดย คืออ้ายใช้เวลาเดินทางนี่โดนบ่ ประมาณจักชั่วโมง
จากไหนดี
จากบ่อนที่อ้ายอยู่ ขออนุญาตเนาะอ้าย อ้ายอยู่จังหวัดใดเนาะ
ไอ้ตรงไอ้อำเภอสตึกแถวสนามบินเลย อยู่แถวสนามบินนั่นแหละ งานจำง่าย
โดย ก็คือเดินทาง
สนามบินตลอด
เดินทางมามื้อใดหั่นอ้าย
มาเมื่อวาน
เดินทางมามื้อวานนี้
มาเมื่อวาน มานอนอยู่มุกดาหารน่ะ
มื้อนี้
ครับ มื้อนี้ก็
เมื่อคืนนี้
เลยข้ามมาจาก
โอ้ พักอยู่อันฝั่งมุกดาหารบ่
ใช่ ใช่ครับผม
โดย คันว่าพักอยู่มุกดาหารมาบ้านเฮากะสิบ่โดนปานใดเนาะพี่เนาะ โดย แต่ว่าเพิ่นเดินทางมาเพื่อฮอดมุกดาหาร
ก็ได้ฟ้าว ใช้เวลาโดนบ่ ไปก็ใช้เวลาแค่ก็ได้
อันนี้ตั้งมาหลิ้นบ่อ้าย
มาหาพี่หาน้องเนาะ
โดย มีเพิ่นสงสัยว่าเพิ่นสิ
ว่าผู้ใดก็ขอ พ่อผู้ใดก็ขอเป็นพี่เป็นน้องก็พอทางนี้ สาธุ อย่าเป็นบาปกรรม
โอ้ เพิ่น
ตรงมาจากฝั่งไทยเลยเนาะพี่น้อง
ขับรถได้เร็วอยู่ดอก เพราะว่ามันใกล้ไหม
โดย
จากบุรีรัมย์ผมว่าผมใส่น้ำมันขามาแล้วมาถึง ผมมาถึง 500 บาท
โอ้ โดย โดย
คิดว่าสิฮอดพัน 2,000 เนาะ
พอผมอัดน้ำมันมา 1,800
ที่เดินทางมาฮอดมุกดาหารนี่ใช้เวลาจักชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าหลงเหยียบ
โดย
หลงหิน ว่าจะเอาข้ามด่านให้มันได้
โดย
โดย
และเนาะ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามทางครอบครัวสาวสมหวัง ได้โอ้ลมกับเพิ่นนี่โดนเติบบ่อ้าย
ก็เพิ่งมาถึงนี่แหละ พร้อมกันนี่แหละ
โอ้ คือบ่ได้เคยแบบบ่ได้แชทกันผ่านมาบ่
บ่นะ ผมก็มีแต่เม้นแล้วก็ เห็นพ่อ ผมอยากไปเที่ยวบ้านพ่อบ้านแม่เด้อ
โดย
ก็อันนั้นก็บ่เคย เคยแต่เม้นก็ขออนุญาต
โอ้ เพิ่นเม้นเวลาเพิ่นโพสต์รูปลงแม่นบ่
ฮะ
เม้นเวลาเพิ่นโพสต์รูปลง
โพสต์ยูทูบ
เออ
อ๋อ คือทางอ้ายเพิ่นอยากเข้าไปติดตามทางน้องสาว
โดย มื้อนี้เพิ่นก็มาเบิ่งตัวจริง เป็นจังได๋สาวสมหวัง
เพิ่นสิได้บล็อกสาวสมหวังถิ่มเพิ่นว่า
สิได้เลิกคอมเมนต์บ่
ตัวจริงงามกว่าในรูปบ่
ตัวจริงแค่เพิ่นบล็อกบ่สาวสมหวัง
อ้าย ระหว่างตัวจริงกับในรูปนี่ตัวใดงามกว่ากัน
ได้
เปิด
ได้แต่ท่านมั่นใจคือกัน
งามทั้งในรูปแล้วก็ทั้งตัวจริงแม่นบ่ โดย
ครอบแขวไว้
ก็ผู้ใดอยากเห็นก็มาเบิ่งเอาเองเด้อ เดี๋ยวก็ว่า เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวได้ยินผู้ใดบ่าวเตียงว่า บ่าวเตียงทองเพิ่นบอก
โดย
ปากว่าก็บ่ทอตาเห็นเพิ่นว่า
โดย
โดยแม่
อ้ายเพิ่นเลยมาเบิ่งเองเลยแม่นบ่
ตาเห็นก็บ่ทอมือคำจะทอ
น้องบ้าน
เออ
โดย โดย
ไอ้ไปเห็นเพิ่นไปเที่ยวไอ้ว่าสวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์เปิดขอนแก่น
โอ้
เห็นบ่าวเตียงทองแล้วไปเที่ยวกับ
โดย
บ่าวบุญบ่
โดย
บัดนี้เพิ่นก็ตรงมาเลย
บังเอิญแท้เนาะ
อ่าฮะ
คือบังเอิญแท้คือไปพ้อเพิ่น
บ่ได้พ้อ ผมเบิ่งอยู่ในนี้คือกัน
โอ้ เบิ่ง
โดย
คิดว่าไปพ้ออยู่ขอนแก่น
เบิ่งในยูทูบ
จังได๋สาวสมหวัง
เบิ่งได้นั่นดู
เพิ่น FC เพิ่นมาหานี่ความรู้สึกแบบใด
ความรู้สึกก็ดีใจแหละ
โดย
โอ้ เพิ่นยิ้มจนแข้วแห้งพุ่น
ยิ้มจนแข้วแห้ง ยิ้มบ่หยุดเลย
โดย
เพิ่นว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอย แฮงดีใจ
ตอนนี้ข้าวสุกแล้วบ่
ก็สุกแล้วแต่ยังบ่อันนั้นปานใด
ยังบ่ปานใดเนาะ
เขาเจ้าญาติกันเบิดล่ะ ว่าบ่ได้เกี่ยวยากดอก เดี๋ยวคนอื่นก็มาเกี่ยวเบิดแล้วล่ะ
เป็นอยู่บ่เนาะ
อ้าย เดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะ คือ
แม่น อยากเห็นหนุ่มไทยเกี่ยว
อยู่ฝั่งไทยผู้แบบ อันเฮ็ดได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ หรือว่าแบบ อันชาวไร่ชาวนาบ่ คือบ้านเฮา
นาก็เฮ็ดเป็นเรื่อง
โอ้
ปกติอยู่แล้วเป็นลูกชาวนาเด้
โดย โดย
ครับ ทางนี้ก็เป็นลูกชาวนากัน
โดย
มีบ้านก็ที่นั่นน่ะ มันมีหลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดย
มี ผมก็เบื่อการสีข้าว ผมมีโรงสี มีทุกอย่างหมดนั่นแหละ
โดย
โรงสี มีรถไถ มีรถเกี่ยวหมดนั่นแหละ รถไถมีครบหมด
โดย
โดย
แต่ว่าผม
รถแทรกเตอร์
เบื่อแนวนี้ ผมก็ไปเฮ็ดงานอย่างอื่น
โอ้
ผมเป็นช่างแปลงรถน่ะ เป็นช่างซ่อมรถ
เป็นช่างแปลงรถเนาะ โดย โดย
ยังบ่มีแต่สีภรรยาบ่อ้าย
กำลังหาอยู่
โอ้ กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่
ผู้ใดสิสตาร์ขาดแน่ ผู้ใดสิสตาร์ขาดแน่
ขนาดแต่ว่าบ่มี
สตาร์ขาด
คือแบบยังบ่เคยได้จักเทื่อบ่อ้าย หรือว่าจั่งใด
เคยมี เคยมีครับ
โอ้ เคยมีครอบครัวผ่านมาเนาะ
โดย แต่ว่าปัจจุบันนี่คือโสดบ่อ้าย
โสด
โดย
สิตั๋วไปหยังอยู่กล้องบ่สิด่าได้
โดย
ผู้ใดถามฟังเอาเด้อ ผู้ทางนั้น และของแท้
โดย เฮายังบ่ได้ถามความรู้สึกของอ้ายเพิ่นเลยเนาะ ที่ว่าเพิ่นเดินทางมาฮอดพี้นะ
โดย โดย ระวังตกได้อ้ายเอ้ย
บ่มี
ยับเข้ามา
ตกบ่เกิดอะไรขึ้นเลยเนาะ บ่มีเนาะ
นั่งใกล้กันเลยแหละ
โดย
เออ เดี๋ยวคนมักกันเอาแบบนี้
เอาแบบบ้านๆ เฮาโลดนะอ้าย แบบกันเองโลดเนาะ
โดย โดย แม่น กันเองเลย
ตัดออกนั่นล่ะส่วนนี้
โดย คืออันพี่มาฮอดพี้ อันมาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องเพิ่นหั้นนะ โดย ตอนนี้มีความรู้สึกจั่งใดอ้าย อยากถามความรู้สึกของพี่เพิ่นเนาะ
ผมรู้สึกว่ามีความสุขอบอุ่นอยู่เด้ แล้วก็ดีใจที่เพิ่นเบิ่งนะ
โดย
เว้านำจังซี่
มาหาเพิ่นก็คือพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
จากใจจริง โดย ผมว่านะ
โดย
โดย รู้สึกว่าอบอุ่นเด้อ
โดย
อบอุ่นเพราะว่า
เพิ่งจะเจอกันมื้อแรกนี่แหละ
โดย เพิ่นก็เคยแต่เม้นในช่องอันสาวอันสมหวังเนาะ
โดย
คือบ่ได้เคยแชทกันมาก่อนแม่นบ่
บ่ เพราะว่าเขาบ่มีเวลามาว่างตอบ
โดย โดย
เพิ่นก็เลยแชทไปหาพ่อแทน
แชทหาพ่อ
โอ้ โดย แสดงว่าเพิ่นลมทั้งพ่อทั้งแม่
เข้าได้เบิด
โดย
โดย เป็น FC ของอันพ่อบ่
เป็นหมดทุกคน
โอ้ เบิดทั้งครอบครัวเลย
เออ หมดทุกคน ทุกคนมาทานนี่แหละ
หลักๆ แล้วก็สิแม่นน้องสมหวังนะนี่
แม่น แม่น
ก็ติดตามให้ เพราะว่าเฮาคิดกว้างๆ
เออ ว่าหยอก ว่าหยอก
โดย
อ่านเบิ่งแล้วก็กดกันให้กันธรรมดา สนับสนุนไปเนาะ โดย บ่เสียหาย แล้วบ่มีความคิดเห็นใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ อันใดมันดีเฮาก็เบิ่งไปว่า
แม่น แม่น
โดย
อันใดบ่ดีเฮาก็ผ่านไปเนาะ บ่จำเป็นต้องมาติชมกันใดต่างๆ นอกจากติชมหยอกกัน
โดย
ถามแม่หญิง
ถามหยังเด้
ถามเลย
ว่าถามแล้ว
โดย
นั่นแหละ ในระยะซ้ายขวา 100 กิโลเมตรนี่ เฮาก็พากันไปซะติล่ะจักมื้อหนึ่ง
โดย ทางพี้ก็ไปกินต้มหอยอยู่ซุยเนาะ ทางพี้เนาะ
ถ้าลงทางเมืองจำพร
แม่น เมืองจำพรเฮา
โดย แม่น
ก็แค่นั้นเพราะว่ามาเที่ยวมื้อหนึ่งเอง
ธรรมชาติ
โดย คือพี่อันมาจักมื้อ ตั้งใจว่าสิมาจักวัน
ก็บ่ได้มาหลายมื้อดอก งบมันน้อย
โอ้
มาจำกัดโดยตรงเลย
โดย ประมาณจักมื้อพี่
สองสามบ่
สองคืน
สองสาม
สองคืน
สองคืน
สามมื้อ สองคืน
ก็เพราะว่าจะกลับไปเปิดร้าน เปิดเฮ็ดงานอยู่ไอ้บ้านอยู่ไอ้วันจันทร์ ก็ประมาณนั้นนะ
โดย
ประมาณวันจันทร์
ตอนที่เฮามาเนี่ย เฮาคำนวณใส่ วันนี้วันศุกร์อะ
โดย แม่น วันศุกร์
เออ ธรรมดาเฮาคิดว่าจะมาถึงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็กลับคืนวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้
โดย
จะไปถึงโน่นวันจันทร์ไปเปิดงานเปิดร้านได้
โดย
เราก็เลยเสียงานนะ
โดย ประมาณ 3 มื้อ 2 คืนเนาะพี่เนาะ โดย บัดนี้บ่อนพักบ่อนเซาพี่อันมีละบ่หั้นนะ
ยังบ่ทันได้เบิ่งไว้แล้ว
โดย <laughs> ยังบ่ทันได้เบิ่งไว้ มื้อนี้ก็คืออันตรงมาจากมุกดาหารเลย โดย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นพักอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตรงมาจากมุกดาหารมาฮอดบ้านโคกเลยเนาะ โดย มื้อเช้านี้พี่อันข้ามมาด่านลาวนี่ประมาณจักโมงหั่นพี่
ถึงด่านลาวน่าจะประมาณ 2 โมงครึ่ง
โดย
โอ้
แบบคือเฮามาเอารถส่วนตัวมานี่แบบ
มีหยัง
ยากบ่พี่ มีเอกสาร
FC บางเทื่อเพิ่นอยากมาคืออ้ายหั้นนะ
ก็ง่ายเลย
ง่ายบ่หรือว่าจั่งใด
คนหนึ่งต่อพาสปอร์ตเนาะ หรือว่าชั่วคราวอะไรต่างๆ 100 ขาเข้ามัน 100
โดยขาเข้า 100 บาทเนาะ โดย
ของผมมันรถมัน 250 บาท
อ๋อ
พาสปอร์ตรถ 250 บาท
พาสปอร์ตรถ 250
สติกเกอร์ต่างๆ ที่เข้ามาเต็ม
โดย
โดย
ขากลับก็ค่อยอีกที่หนึ่งเหมือนกัน
โดย บัดนี้เฮาเดินทางมานี่ต้องรอถ้าอันแบบจ้ำเอกสารอีหยังนี่ดนบ่ ใช้เวลาดนบ่
ถ้าจ้ำจริงๆ ก็
โดย
ไม่ถึง 5 นาทีนะ
อ๋อ โดย แสดงว่าสะดวกสบายเนาะพี่เนาะ
ก็ถึงปุ๊บก็จะเดินเข้าไปจ้ำปุ๊บก็เสร็จ
โดย คันว่าเอารถส่วนตัวมา
สำหรับ FC เพิ่นอยากมาคืออ้ายเนาะพี่น้อง แม่น เพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม
โดย
ทางฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ย ตรงมาเลยเนาะ
แม่น
รถส่วนโตเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดพาสปอร์ตรถกับเฮ็ดขนส่ง ขนส่งเขาทำที่ 75 บาทเด้อ
โดย
เพื่อจะไป
โอ้ โดย โดย
เฮาก็มีทะเบียน มีใบขับขี่แค่นั้น
โดย
ครับผม ที่ไปยื่นกับเขา
โดย ก็คือใช้เวลาอันจ้ำเอกสารนี่ก็คือแบบเฮามาแบบส่ำว่าจ้ำพาสปอร์ตเฮาแบบสบายเนาะ ກະໃຊ້ເວລາປະມານ 5 ນາທີຫັ້ນນະພີ່ວ່າ. ໂດຍ.
ครับผม ก็เอามาปุ๊บเขาก็
ລົດບໍ່ໄດ້ຕິດບໍ່ພີ່ຝັ່ງລາວ? ບັນຍາກາດຝັ່ງລາວເປັນແນວໃດ?
ທຳມະຊາດ.
ທຳມະຊາດ.
ອັນຕະລາຍໜ້ອຍໜຶ່ງຢູ່ຄັບ แถวแคมป์ของที่เขาไปกันน่ะ ก็
ມັກທ່ຽວເມືອງລາວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ດຽວອັນ ຄືພີ່ນີ້ມັກມາທ່ຽວເມືອງລາວນີ້ ແບບມັກອີ່ຫຍັງເປັນຈຸດພິເສດບໍ່ໃນເມືອງລາວ? ໂດຍ.
มันแตกต่างดี ก็ดีครับ ก็ดี
ສາວລາວເປັນຈັ່ງໃດພີ່?
ກໍງາມເນາະທຸກຄົນນະ ເວົ້າເລື່ອງງາມເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ງາມເນາະ ຕົວໜ້າຕາຄືກັນໄປໝົດ ຄ້າຍໆກັນ ອັນນັ້ນແຫຼະງາມຕົວນັ້ນ.
ໂດຍ.
ເห็ນໃນໂທລະສັບວ່າມັນ
ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າເມືອງຕາຫຼິວຫຼິວຕາຕາມບໍ່ອ້າຍ? ອ້າຍ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າເມືອງຕາຫຼິວຫຼິວຕາຕາມບໍ່ເນາະ? ໂດຍ. ເພາະວ່າບໍ່ງາມບັດຢ້ານແນ່ເນາະ.
ເອົາໃຈແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເພິ່ນນະ. ໂດຍ.
ເຫັນໃນໂທລະສັບມັນເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ? ຄືປ້າຄັກ.
ນ້ອງສາວເພິ່ນກໍມາ.
ປ້າບໍ່?
ໂດຍ.
คนผู้ใหญ่ เหมือนคนไอ้ตัวใหญ่
ເປັນຄົນຕົວໃຫຍ່.
ມາເບິ່ງແທ້ແລ້ວຫຸ່ນດີຄັກ.
ໂອ້
ສາວລຳພອນເດ້ຊັ້ນ.
ມາເບິ່ງແທ້ຫຸ່ນດີຄັກ
ເພິ່ນວ່າ. ກໍດີແລ້ວລະ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າຈະຖາມໄປຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ຕົວະ.
ເອົາແມ່ນ ຫຍອກກັນເນາະ ຫຍອກກັນເນາະ. ໂດຍ.
ຕັດອອກແລ້ວລະເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕັດຈັກທີເດ້ ຂາດຕັດ.
ບໍ່ໄດ້ມີຕົວຜິດດອກອ້າຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໂດຍ ພີ່ ແບບອັນທຳມະດາ ທຳມະດາຫັ້ນນະ ເປັນກັນເອງເດີພີ່ເດີ.
ໂດຍ. ຖືສາສະຫວ່າງເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍໄດ້.
ເດັກ ໂອ້ຍ.
ຊິຈົບຄລິບແລ້ວບາດນີ້.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ກໍແມ່ສົມຫວັງຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງແມ່ສົມຫວັງ Channel ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ອັນໂນໂນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຂີ້ສິວ ຂີ້ສິວສາວຫາກຳລັງຂຶ້ນເນາະ. <laughs> ໂດຍ ມາຮອດນີ້ກໍແມ່ສົມຫວັງຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ດຽວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ.